สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Return to Gundam Universe นะครับ Gundam ศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust Memory ตอนที่ สอง ครับ หลังจากที่ Annabel Gato สามารถนำหุ่น Gundam อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด จี พี ศูนย์สอง ขึ้นสู่อากาศได้นะครับ ก็ได้ไปพบกับเจ้านายของตัวเองนั่นก็คือนายพลเดลัสนะครับ เพื่อที่จะถ่ายทอดสดเปิดโปงการกระทำผิดของสหพันธ์โลกในการละเมิดสนธิสัญญาขั้วโลกใต้นั่นเองนะครับ โดยที่นายพลเดลัสไอกิลหรือผู้นำแห่งเดลัสฟลีตเนี่ยนะครับ เปิดโปงแผนร้ายของทางสหพันธ์ที่ได้มีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อติดตั้งกับ Mobile Suit อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด จี พี ศูนย์สอง ว่าทางสหพันธ์โลกเนี่ยผิดสัญญาแล้วก็มีการพัฒนาอาวุธร้ายแรงชนิดนี้ออกมาอย่างลับๆ ทำให้ทางเดลัสเนี่ยถือว่าสหพันธ์โลกผิดสัญญานะครับ ก็ได้มีการประกาศทำสงครามกับทางสหพันธ์โลกอย่างเป็นทางการนะครับ